สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินนะครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก็สามารถติดตามช่องได้จากช่องศรีชมพูนะครับกับแอดมินได้นะครับ ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับโพยที่แอดมินชอบนะหรือว่าโพยที่แบบแอดมินคิดว่ามันน่าจะออกนะครับก็เอามาแชร์กันวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับว่ามันแต่ละโพยเป็นยังไงมีประวัติยังไงแม่นแค่ไหนนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ ในกลุ่มนะครับกลุ่มของหวยเด็ดนะหวยเด็ดที่จะเป็น ชื่อว่าหวยเด็ดเลยแล้วก็เป็นรูปโลกนะครับผมก็จะมีตอนนี้คนติดตามได้ประมาณสัก 3,000 กว่าๆนะครับประมาณนั้นในกลุ่ม ตัวโพยมีก็จะลงให้ในกลุ่มถ้าทั้งหมดที่เอาลงทำในช่องก็จะอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไปใช้ได้เลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับหนึ่งโพยนะของแอดสายน้ำนะครับของแอดสายน้ำเนี่ย มันจะเป็นชื่อลูกนะชื่อลูกนะครับของแอดนะครับแอดที่ใช้ชื่อว่าสายน้ำนะครับผมก็เป็น โพยที่อาจารย์เนี่ย ก็จะ ใช้สูตรในการคำนวณโดยเฉพาะตัวเลขนะครับก็คือเหมือนกับเป็นตัวเลขย้อนหลังหลักคำนวณตึ๊ดๆๆๆมาคล้ายๆกับ ถ้ามีพูดคล้ายๆกับพวกเหมือนกับว่าโปรแกรมรันยี่เกียร์ประมาณนั้นนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับคำนวณสูตรที่ค่อนข้างแน่นอนก็ตายตัวว่าสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ได้เลขนี้อะไรมาเนี่ยแล้วงวดต่อไปจะได้เป็นเลขอะไรอะไรเงี้ยที่เข้าในแบบคล้ายๆพวกอัลกอริทึมหรือว่าสูตรสมการอะประมาณนั้นนะแล้วก็เข้า ในเลขนั้นๆนะครับซึ่ง แอดมินก็คิดว่าคือมันมีหลักการนะมันมีหลักการมากกว่าที่จะ แบบคิดขึ้นมาเองอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าแบบมันจองแบบนี้ฝันเอาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบการคำนวณเนาะแบบมีที่มีค่ามีหลักการในการคำนวณนะครับของแอสสารจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือมีการคำนวณเป็นหลักการคล้ายๆกับของ แผ่นพารวยนี่ก็จะมีสูตรประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็เข้าคล้ายๆกันนะครับผม เรามาดูกันนะครับของแอสสายน้ำนะครับ2ตัวค่อนข้างแม่นแล้วก็เข้าค่อนข้างต่อเนื่องมาหลายงวดอาจจะมีหลุดบ้างบางงวดแต่ว่า เริ่มรวมแล้วคือเข้าบ่อย บ่อยมากนะเขาถือว่าเข้าบ่อยมากเราเลขก็ไม่เยอะไม่กี่ตัวนะครับผม ตัวที่ งวดก่อนให้ก็คือเน้น92ล่างเลยนะครับขึ้นตรงๆเลยนะคือ เอาจริงนะถ้ามินกลับอ่ะ ไม่ถูกไม่ได้กลับไว้ <laughs> ถ้าออก29ก็ไม่โดนนะอันนี้คือออก92พอดีนะครับใส่ออก2พอดีทำให้แบบก็เต็มๆละล่างเต็มๆนะเพราะอาจารย์เนี่ยให้แค่51กับ92เองก็มีก็ที่ลงในช่องไปแหละ51กับ92แค่นั้นเองนะครับก็คือแบบล่างเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าคือ เมื่อก่อนมีคิดว่าน่าจะออก3ตัว <laughs> ก็เลยแบบ3ตัวแต่ว่า3ตัวนี้ถือว่าหลุดนะเพราะว่าเลขค่อนข้างแบบ ถูกยากมีว่าถูกยากนะเพราะว่า411เนี่ยถูกยากนะเลขเบิ้ลไม่ค่อยมีใครให้ก็คือแบบเจ้ามือแทบจะกินเรียบก็คือ ไปถึงชาติแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะค่อนข้างจะโดนกินเรียบกันหมด เพ <laughs> ราะคนจะไม่ค่อยมีคนซื้อ411เท่าไหร่นะประมาณนั้นนะครับ เลขดังงวดก่อนก็จะเป็นพวก38 59อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณเนี้ยตัว92นี่ไม่ได้อั้นนะแต่ว่าเหมือนจะวันสุดท้ายนะคือวันสุดท้ายนี่มันอั้นเกือบทุกตัวอยู่แล้วอะถ้าจะไปซื้อวันสุดท้ายนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอะไม่อั้น92ไม่อั้นแต่ว่าคือถ้าจะเห็นนะงวดก่อนหน้านั้นจะ ค่อนข้างดังนะ92นะตอนเรามาออกงวดนี้นะออกงวดนี้อ่ะ ก็5115ที่5115มีก็ชอบนะเราคิดว่ามีโอกาสออกงวดหน้าได้เลยเหมือนกันนะ5115เนี่ย เดี๋ยวงานได้เหมือนกันอันนี้ก็คือภาพรวมของงวดก่อนที่วันที่1กุมภาพันธ์66นะครับผมอ่ะเรามาดูกันของ16กุมภาพันธ์66นะครับผมอ่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยมี50 51 52แล้วก็41นะครับซึ่งมีว่า51เนี่ยมีโอกาสมันกลับมาออกงวดนี้ต่อนะเพราะว่าอย่างของแอสสาวนาเนี่ยเหมือนงวดก่อนหน้านั้นก็เป็น9ก็ให้2992อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็มาออกอีกงวดหนึ่งแล้วคือดีที่งวดต่อมาก็ยังให้อยู่นะอันนี้ก็คือ5115นี่งวดต่อมาก็ให้อยู่มีคิดว่ามีโอกาสนะมีโอกาส5115เนี่ย น่าชอบเลยแหละชอบเลยแหละอาจจะขึ้นมาบนแทนประมาณนี้นะครับผมอ่ะชุด3ตัวนะครับมี150 950นะครับ951 952นะครับ9 752 941อ่ะประมาณนี้แหละตามนี้รูปเลยนะครับบนฟันที่5005เลยนะครับบนเนี้ยเน้นที่5005เลยนะครับ อย่าลืมค่อนข้างแม่นมากนะของเขาแม่นมากนะของแอร์สายน้ำเนี่ยแล้วก็การคิดคำนวณอ่ะมีหลักการนะมีหลักการมีสูตรคำนวณ ตามสถิติที่ออกอะไรเงี้ยสูตรนี้ตึ๊ดตึ๊ดเลขตรงนี้ต้องบวกเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็เรียงเนี่ย ค่อนข้างแม่นยำเดี๋ยวตามที่เราจะเห็นได้ในคลิปต่อไปนะเพราะว่าจะให้หลายๆสูตรเหมือนกัน ล่างรถก่อนเข้าแล้ววันนี้เป็นยังไงนะครับนั่นต้องจัดแล้วเนาะ เน้น6 7 8นะล่างเน้น6 7และ8นะครับมี9 6 8 7 8 5นะครับผมตอนที่บอกนะถ้างวดก่อนเนี่ยเมียซื้อ29เนี่ยไม่ถูกนะ <laughs> คือถ้ามันออก29ไม่ถูกอันนี้ที่มันออกตรงนะที่ออกตรงเป๊ะเลยนะ วันนี้ก็เหมือนกันก็ถือว่าเน้นละกันนะล่างก็เน้นนะครับ96 87แล้วก็85นะเลขสวยนะเลขสวยมากๆเหมือนกันนะครับในชุดตรงนี้นะเดี๋ยว ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดู สูตรอื่นๆของแอปสายน้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีค่อนข้างหลายสูตรค่อนข้างหลายอันนะครับผมอันนี้ก็ดูกันไปก่อนให้กันไปก่อนเพื่อจะได้เลือกซื้อกันไปก่อนนะครับเพราะว่าแม่นมากๆก็คืออันที่ลงในช่องอะส่วนใหญ่เป็นอันที่แม่นมากๆแล้วก็ คือต้องเจ๋งจริงๆอะถึงเอามาลงในช่องนะแต่ถือว่า คัดมาแล้วแหละในระดับหนึ่งนะครับผม เอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ถูกรางวัลทุกคนนะครับ ช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม จะได้ช่องไม่ปลิวนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม